คือจั่งฝนตกดีว่าซั่น คือจั่งน้ำบ่ปานใดเนาะ น้ำนำไร่นามันมีบ่ ซุมื้อนี้ แห้งไปแล้วบ่ ฮะ ฝนตกก็คือเอิ้นหญ้าสิงามเนาะ คือจั่งพอดีเพิ่นว่า อั่น บักสมออยู่นาเพิ่นมันแก่พอกินแล้วเพิ่นว่า เพิ่นว่ามันเตี้ยๆหนึ่งเด้ล่ะเพิ่นว่า บ่ได้อันนี้ยาก <coughs> สมอ ขามป้อม ยาพระพุทธเจ้าตั่ว <laughs> แต่ว่าคนรุ่นใหม่เขากินบ่เป็นดอก แต่กี้มีพระเณรอยู่นำหลายรูปนะ ไปงานกฐินพู้นทางเมืองเลยพู้น บักสมอเพิ่นมีแต่หน่วยงามๆ ส่ำหัวแม่เท้านี่ แต่ละหน่วย แล้วงานทอดกฐินแล้วเรียบร้อย กราบลาครูอาจารย์ เห็นหม่องเพิ่นถวายปรมัตถ์ บักขามป้อมมันเหลือหลาย ขอเพิ่นมาฝากพระอยู่วัดก่อนนะว่า เก็บไว้ฉันนำ เพิ่นก็ให้มาบักหลายหนึ่งเนาะ เอามาบ่ได้ถามเขาว่าเขาสิฉันบ่ฉัน คิดว่าแต่เขาสิอยากฉัน ฉันเป็นเนาะ ในนามเฮาฮู้ก็ โอ้ เรื่องบักขามป้อมเนี่ย มันมีความมหัศจรรย์ในยุคนั้น กล่าวถึงในเรื่องยา ในสัตตะ ในเรื่องของกาลิกกันนะ มันเอาไว้ไปไว้มาที่มันดนตั๊ว ไปเทเอาขยะในเข่งสิเอาไปถิ่ม ถุงมะขามป้อมมันเสียแล้วอยู่ใต้เข่งพู้น โฮ้ย ว่าพระฉันบ่เป็นตั๊วนี่วะ <laughs> เขาบ่รู้จัก ก็เลยถามเขา บ่พากันฉันซั้นบ่ บักขามป้อม บ่ครับหลวงพ่อ เขาว่า เนาะ เปลี่ยนไป คือเณรมาบวชนำแต่กี้ วันโกนมาแม่ออกเขาก็ตำใบสมลม ตำใบสมลม มันเป็นยาไล่ลม เป็นยาขับถ่าย ฉันมากก็เป็นยาขับถ่ายจั่งซี้นะ ตำใบสมลมใส่ตะไคร้ ใส่ข่า ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล เณรน้อยเด็กน้อยมันกำลังกินน่ะเนาะ มันก็แซ่บติล่ะ มันหิว มันยามบ่าย เขาเอิ้นตำอิหยังเนาะหลวงพ่อนี่เนาะ มันว่าบ่ได้กินหลายเทื่อ ตำใบสมลม หาผมสึกไปนี่ ผมสิเอื้อย ผมตำให้กินกับข้าวก่อนนะ มันว่าแซ่บนะ <laughs> โอ้ย เณรว่า เจ้าสึกออกไปนี่ เจ้าก็ลืมใบสมลมเท่านั้นล่ะเว้ย ว่าซั่นดอก ของกินทางฆราวาสเขากินได้ทุกเวลา แล้วมีแต่ของแซ่บๆ ของพระนี่มันก็ส่ำนี่แหล้ว <laughs> ใบสมลม <laughs> เอาแต่มันแซ่บนะ อยู่ไปนี่แหล้ว พระนำบ้านนอกชนบทเฮา อยู่ให้ลูกให้หลานเห็น ให้เขากราบได้สนิทใจ อยู่นำธรรมวินัยนะ ประคับประคองไป จั่งว่า คิดเห็นคำสอนครูบาอาจารย์เพิ่นบอกไว้ ยุคสมัยนี้ โอ้ มันเกิดขึ้นกับพระเจ้าพระสงฆ์ในบ้านเฮาเมืองไทย จัก ถ้ามองในด้านดีก็ดี ถ้ามองในด้านบ่ดีก็ว่าบ่ดีนะ เหตุมันก็เกิดขึ้นจากพระเจ้าพระสงฆ์เฮาทำบ่ดีบ่ควรนั่นล่ะ คือจั่งเว้าให้ฟังอยู่เรื่อยนะ ไผ่ขลุ่ยย่อมฆ่าลำไผ่เสียเอง จั่งซี้นะ ถ้าไผ่ลำสวยลำงาม สิเฮ็ดขลุ่ยเฮ็ดหยังได้ ช่างเขาก็ไปตัดมาเฮ็ดขลุ่ยน่ะ ลำไผ่นั่นก็ตายไปหมดไป การกระทำบ่ดีของพระเจ้าพระสงฆ์พระภิกษุนักบวชเฮ็ดผิดเพี้ยนออกไปจากธรรมวินัย ก็ถูกลงโทษจั่งซั้นติล่ะ สิไปโทษไผเนาะ บาดการกระทำการลงโทษบาด ก็สิอาศัยผู้ปกครอง อาศัยหมู่สงฆ์ ชำระคดีกันเอง ชำระอธิกรณ์กันเอง ชำระพระทำผิดวินัยกันเอง ก็ยืดเยื้ออืดอาด บ่เฮ็ดอิหยังจั่งซี้นะ ทั้งโลกเขาก็เข้ามาจัดการเสียแล้วบาด คันถ้าสิเว้าตามบ้านนอกชนบทเฮาเนาะ ผู้ตรวจสอบพระก็ญาติโยมแม่ออกพ่อออก ผู้มาจังหัน ผู้อยู่ละแวกขอบวัดเฮานี่แหล้ว ชาวบ้านนี่แหละ เป็นผู้ตรวจสอบพระ เป็นจั่งใด ทำจั่งใด มันสิพ้นหูพ้นตาญาติโยม ผู้อุปัฏฐากดูแลบ่นะ เฮาก็บ่ฮู้จักว่าความเป็นอยู่ของพระในเมืองเจริญ วัดเจริญ พระเณรหลายๆ เขาอยู่กันจั่งใด เฮาบ่ได้ไปสัมผัสเนาะ เคยไปสัมผัสวัดหนึ่ง เห็นบ่ เฮาไปขอพักนำเพิ่น พู้นอยู่ทางอำเภอสังขละบุรีพุ้นนะ ดึกดื่นเที่ยงคืน พระเณรก็แล่นเล่นมาน้องมาแนงกันสนั่นบันเพื่อนอยู่ ต้มมาม่าหอมกันคลุกอยู่ โอ้โหย มา ก็อยู่กันจั่งซี้ตั๊วนี่วะ เบิ่งกันไปนั่นล่ะ เฮาก็มองภาพรวมว่า โอ้ เฮ็ดให้พระสงฆ์เฮาอยู่ลำบาก เป็นไปด้วยความบ่เป็นธรรมปรากฏขึ้นนะ แต่ว่ามองย้อนไป จินตนาการไปยุคสมัยพระพุทธเจ้า เพิ่นออกเผยแผ่พุทธศาสนา ในยุคที่อำนาจตัวบทกฎหมายอยู่นำพระราชา เขาปกครองกันแบบ จำบ่ได้แล้วล่ะ ถ้าเว้าภาษาศัพท์ภาษาแสงเขานะ บาดนี้เขาเหล่านั้นเพิ่นนับถือศาสนาอื่นลัทธิอื่นอยู่นะ พุทธศาสนาอุบัติขึ้นแล้ว เพิ่นก็สอนตรงกันข้ามกับเขา ยิ่งโดยเฉพาะกับลัทธิศาสนาพราหมณ์จั่งซี้นะ เพิ่นสิต่อสู้อุปสรรคส่ำใดเนาะ พระพุทธเจ้าเนาะ ไปบิณฑบาตเขาก็นำก่นด่านะ เสียงใส่ร้ายป้ายสีจากเจ้าลัทธิอื่นโน่นนั่นนี่ กล่าวหากล่าวโทษองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เพิ่นก็อยู่รอดปลอดภัยมานะ แต่มาถึงยุคที่ต่อสู้แฮงก็ ครูบาศรีวิชัย หลวงพ่อจำชื่อถืกบ่บุล่ะ ศรีวิชัยบ่ ทางเมืองเหนือพุ้น นักบุญแห่งลานนา <laughs> <laughs> มันก็ต่อสู้คักคือกันเด้นะ ถูกระงับอธิกรณ์ ถูกกักบริเวณ แต่ว่าเขาก็ใช้เรื่องธรรมวินัยเป็นตัวชำระคดีกันนั่นนะ ล่าสุด โอ้ บ่ธรรมดาเด้ ล่าสุดนี่ถูกนิมนต์ไปเฮ็ด ทั้งหน่วยงานทั้งหลวงบ่กล้าเฮ็ด งบประมาณบ่มี เงินก็บ่หลายเด้ เฮ็ดทางขึ้นดอยสุเทพนะ เฮ็ดทางขึ้นดอยสุเทพ คิดเบิ่งติล่ะเนาะ พอเฮ็ดขึ้นไปแล้วเพิ่นก็เฮ็ดวัด วัดสังโฆ ธัมโม พุทโธ เป็นเฮ็ดวัดขึ้นตามสายทางนั่นนะ เฮ็ดวัดขึ้นตาม เอิ้นดอยสุเทพบ่ล่ะ แม่นดอยสุเทพอยู่บ่ อยู่เชียงใหม่ตอนนั้นนะ <laughs> จำลืมๆหลงๆเลย คู่มื้อนี้ก็ได้นะ เชียงใหม่นะ แม่นอยู่บ่ยายแอก เขาเอิ้นดอยสุเทพอยู่บ่ แม่นบ่ หม่องครูบาศรีวิชัยเพิ่นเฮ็ดถนนขึ้นนั่นนะ จำคลับคล้ายคลับคลา หลงๆลืมๆไปแล้วนะ ลางเทื่อสิเว้าออกไปก็ย้านมันผิดมันเพี้ยนคือกันนะ บาดหม่องเฮาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่ง หม่องขี้ฟ้าลอยลอดง่ามขาเฮาไปนั่น เอิ้นดอยหยังกะซั้น ที่มีเจดีย์นายหลวงเพิ่นไปสร้างไว้นั่นนะ ดอยหยังตัวนั้นบัด <laughs> บ่ เพิ่น นายหลวงเพิ่นไปสร้างเจดีย์ไว้เทิงพระราชินีตั๊ว เพิ่นไปสร้างดอยอิหยังตัวนั้น บ่แม่นดอยสุเทพบ่ตัวนั้น ก็ซั้นแสดงว่าชื่อตัวนี้ดอยสุเทพนี่จำได้แม่นยำ เว้าได้เต็มปาก ผู้ฟังทางบ้านก็สิสับสนนี่แหละเนาะ ออกชีวประวัติของนักบุญแห่งล้านนา ครูบาศรีวิชัยนะ ถ้าขึ้นไปทางเหนือสิเห็นรูปปั้นเพิ่นอยู่นำหน้าผา นำแง่งผา นำภูเขา บ่แม่นเฮาเข้าเมืองลำพูนบ่ อยู่บนยอดเขาข้างถนน แล่นเข้าเมืองลำพูน อยู่ซ้ายมือบักใหญ่ ทาสีทองเหลืองอร่าม นิมนต์ไปเฮ็ดถนนขึ้น มันก็เฮ็ดขึ้น พอเฮ็ดขึ้นแล้วเพิ่นโดนคดีรุกป่าสงวนเว้ย เอาลงมากรุงเทพฯ พี้ได้ ดีละ ถ้าเป็นคู่มื้อนี่ก็สิ โอ้ย เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็สิเข้าไปจัดการ แต่เอามากักบริเวณไว้เพื่อระงับอธิกรณ์ ชำระอธิกรณ์สะอาดเรียบร้อย กลับขึ้นเมือเมืองเหนือ เพิ่นว่าถ้าน้ำแม่น้ำปิงบ่ไหลกลับนี่ เพิ่นสิบ่กลับขึ้นไปเชียงใหม่อีก <laughs> เบิ่งติล่ะ บาดนี้เขาเฮ็ดเขื่อนภูมิพลตั่วบาด น้ำแม่ปิงก็ไหลกลับ เป็นปรากฏการณ์ เขาได้อัญเชิญรูปเหมือนครูบาศรีวิชัยขึ้นไปประดิษฐานอยู่เชียงใหม่ ทางสิขึ้นไปดอยสุเทพ นี่เฮาได้ศึกษาชีวประวัติการต่อสู้ของครูของอาจารย์ ทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละ สิมีการถูกกัดกร่อน มีการถูกเซาะเล็ม มีการถูกโน่นนั่นนี่นะ ผู้ดีก็ถูกเขาเบียดเบียนคือกันเด้ แต่ว่าคนดีถูกคนอื่นเบียดเบียนก็สิบ่โต้ตอบ บ่ทุกข์ยากลำบาก เอาเชื่อมั่นในคุณงามความดีเจ้าของนั่นนะ ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้ล่ะ อันว่าความดีนี่ในทางเพิ่นเว้าสู่ฟังนะ เอามาพิจารณาเบิ่ง ในยุคนี้คือกันล่ะ คันถ้าเฮาสิเอาตัวรอดผู้เดียวนี่ก็มันบ่มีปัญหาหรอก อย่างเหตุการณ์ที่มันปรากฏขึ้นนี่ เพราะว่าเฮาอยู่ด้วยหลักธรรมวินัยอยู่แล้ว ผู้ใดมาปฏิบัติร่วม มาอยู่ร่วมก็สิรู้จักว่าเฮาอยู่ด้วยธรรมวินัยอยู่แล้วนะ เพราะเฮาถูกสอนมาแบบนี้ ครูอาจารย์สอนมาแบบนี้นะ จักวัดบ้านนอกคอกนาเฮาเนาะ แต่บ้านเขาก็อาศัยวัดได้กราบได้ไหว้พระเจ้าพระสงฆ์ ได้ทำบุญสุนทาน ตามเหตุตามคลอง <coughs> วัดบ้าน 100 หลังคา บ้าน 50 หลังคาเรือน มาอยู่แล้วพอเป็นพอไปก็พากันเสียสละที่ดินไฮ่นาสาโท พอแบ่งปันออกได้ เสียสละสร้างวัดสร้างวา นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์มาอยู่รูปสองรูปสามรูป บ่เกินกำลังที่เขาสิอุปัฏฐากด้วยปัจจัยสี่เนาะ จักสิว่าจั่งใด ถ้าเฮามากวดมาล้างมาเข็นเอาตัวบทกฎหมายทั้งโลกนี่เขาก็มีกฎหมายเฉพาะท้องถิ่นอยู่เด้ บ่ได้กฎหมาย บ่ได้ว่าอัด แต่ละท้องถิ่นก็มีกรณีพิเศษ อย่างพัทยา อย่างแถวชลบุรีจั่งซี้ เขาก็มีกฎหมายเฉพาะ ในกรุงเทพฯ เขตปริมณฑลจั่งซี้ จังหวัดใดที่มีเศรษฐกิจดีๆ มีนักท่องเที่ยวเข้าหลาย เขาก็มีกฎหมายเฉพาะท้องถิ่นของเขา แต่ว่าวัดเฮา อันพระสงฆ์เฮานี่ พระทำผิดกันบ่กี่รูปกี่ท่านนี่ เอากฎหมายระบบเดียวกันมาใส่เบิดทั่วประเทศเลย เขาบ่ได้มาพบเจอปัญหาคือเฮาอยู่วัดน้อยๆจั่งซี้เด้ เงินเสียค่าไฟเดือนละบ่กี่ร้อยจั่งซี้ ญาติโยมก็ซอยกันออก จั่งได้เสียค่าไฟนะ อยู่ไปสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ชวนญาติชวนโยม ญาติโยมเห็นพ้องก็จั่งได้ออกกันซื้อปุ๋ย ออกกันซื้อปูน ซื้อหิน ซื้อทรายมาตามกำลังของแต่ละท่านแต่ละคนที่ทำได้ พระก็เป็นช่างแหน่ เอานิมนต์หมู่คณะมาเฮ็ดมาทำมาสร้างแปลงซอยกัน ญาติโยมก็ผู้ออกกำลังก็ออก ผู้ออกทรัพย์ก็ออก หาอาหารการกินมาเลี้ยงมาส่งกัน ยามเที่ยงยามนั่นยามนี่นั่นนะ มันจั่งเป็นวัดเป็นวาขึ้นมา เฮาบ่ได้มีเงินสนับสนุนจากหน่วยกลางสำนักพุทธอิหยังมาสนับสนุนสร้างวัดสร้างหยังเด้ แต่ว่าพิจารณาเบิ่ง มันถึงคราวพระบ่กี่รูปกี่องค์ทำผิดมา เขาเพิ่นอยากตรวจสอบรายรับรายจ่าย มวลหมู่เจ้าออก 5 บาท 10 บาท ซื้อปูน ซื้ออิฐ ซื้อหินนี่ล่ะ จักสิว่าจั่งใดเนาะ คันถ้ามีเงินส่วนกลางจากผู้บังคับบัญชา ให้วัดกอ ตามชนบทนี่วัดปีละ 500,000 ปีละล้าน ปีละ 500,000 200,000 แต่ละวัดตามรายวัดไป แบบนั้นควรมาตรวจสอบว่าจะใช้เงินไปตามจุดประสงค์ที่ได้รับเงินมาหรือไม่ สินะ นี่ควรมาตรวจสอบว่าซั่นซะ นี่สิไปหาขายก่อนจั่งใด ไปหาแทงเอี้ยนจักสิได้บ่ได้ <laughs> จักสิมาตรวจสอบ จักผู้ใดสิเอามาให้เนาะ เบิ่งองค์ประกอบสิ่งแวดล้อมแล้วนะ พระก็บ่ได้มีชื่อมีเสียง บ่ได้เป็นเกจิโด่งดัง ขายวัตถุมงคลอิหยังนำเขานั่นนะ ก็เบิ่งองค์ประกอบซะก่อน ก่อนสิพิจารณาเขามาตรวจมาซุ่มมาหยัง นี่ก็ควรพิจารณาอยู่เด้ล่ะ บ่ว่าฝ่ายบ้านเมือง บ่ว่าฝ่ายพระเจ้าพระสงฆ์ ผู้อันนี้ก็ได้จะกลัวทำไมล่ะ เฮาบ่ได้กลัวหรอก จะไปกลัว บ่ได้กลัว มันบ่มีอิหยัง เฮาเว้าให้ฟัง แต่เฮามองในภาพรวมๆ ว่าเหมือนกับพระถูกคุมกำเนิดไปในโตจั่งซี้นะ เหมือนกับพระถูกคุมกำเนิด เหมือนกับวัดถูกคุมกำเนิดไปในตัวนะ แล้วเฮามามองมาแต่กี้มันก็เหมือนถูกคุมกำเนิดอยู่ดอก แต่มันบ่ชัดเจน เหมือนกับปัจจุบันที่มันปรากฏขึ้นนะ บ่ชัดเจนจั่งใด แต่ก่อน โอ้ย การวิ่งเต้นขอวัด ผู้ใดผู้เพิ่นมีหน้าที่ <coughs> มีความรู้ แล่นยื่นแล่นส่งเอกสารเพื่อขอวัด จักเท่าใดปีก็บ่ได้เด้ลางหม้อง มีครูบาอาจารย์เพิ่นแล่นขออยู่ 30-40 ปี พอจะได้มา ตอนนี้ก็ยังบ่ทันสมบูรณ์ซ้ำ เอกสารบางส่วนยังบ่ทันตกมาถึงวัดนั่นนะ บาดกฎหมายเดียวกันนี่ล่ะ บางจังหวัดเพิ่นว่าบ่ทันได้เป็นวัด เพิ่นว่าตั้งเจ้าอาวาสได้แล้วนะ เป็นหยังจึงเฮ็ดจั่งซั้นได้ ถามเพิ่น ผู้ปกครองผู้บังคับบัญชาเพิ่นว่าเอาพระให้เป็นพระไว้ก่อน <laughs> ให้มีที่อยู่ไว้ก่อน เรื่องวัดค่อยขอกันทีหลัง จั่งซั้นก็มี บางหม่องบางแห่งบาด โอ้ย การสิขอแต่งตั้งเจ้าอาวาสนี่ก็ โอ้ย บ่แม่นเรื่องง่ายดอก เป็นรักษาการเจ้าอาวาสอยู่หั่นจักเท่าใดปี จักเท่าใดฝน ก็บ่ทันได้ตำแหน่งเจ้าอาวาสมานะ นี่ก็เหมือนถูกคุมกำเนิดไกลๆ อยู่แล้วนะ แต่ว่าบ่ชัดเจนคือปัจจุบันนี่นะ ปัจจุบันนี่ก็ที่เฮามองก็เหมือนเฮาว่าพุทธศาสนามองโครงสร้างอะนะ บ่ได้มองเรื่องที่มันปรากฏขึ้น มองโครงสร้างของพุทธศาสนาในบ้านเฮาเมืองเฮาว่ามันพังทลายลงมาแล้วนะ พระเจ้าพระสงฆ์บ่สามารถสิปกครองกันเองได้นะ นี่ก็มีผู้หวาดตระหนกตื่นกลัวนะ หวาดตระหนกตื่นกลัว สิลาออก สิลาสึก อยู่คงบ่แม่นทันมีที่เพิ่งเนาะ ทีนี้ไปนะ จั่งว่าถ้ามันแบ่งการปกครองกฎหมายเอามาบังคับวัดชั้นนั้นชั้นนี้นะ ตั้งแต่วัดหลวงก็จะมีชั้นเนาะ ชั้นตรี ชั้นโท ชั้นเอกเนาะ <laughs> การปกครองก็มาแบ่งไปตามนั้นนะ วัดมีเศรษฐกิจดี วัดมีคนศรัทธาทั่วประเทศ วัดมีพระเณรสงฆ์หลายๆ จั่งซี้ก็ ในเขตปกครองนี่ก็ว่าไปอีกกฎหมายชนิดหนึ่งนั่นนะ แต่ว่าให้มันยึดเรื่องธรรมวินัยเป็นหลักเป็นเกณฑ์ไว้ให้มันชัดเจนนั่นนะ ถ้าผิดเรื่องธรรมวินัย ถ้าผิดเรื่องธรรมวินัย ชำระแล้วผิดจริง โทษหนักส่ำใด โทษเบาส่ำใด ก็ชำระไปตามโทษตามผิดวินัยแต่ละสิกขาบทนั่นนะ คันถ้าผิดวินัยโทษบ่หนัก แต่ว่ามีคดีอาญากฎหมายทางบ้านเมืองผิดซ้ำเข้ามาอีกก็ต้องทำการสึกออกไป สึกไปแล้วก็ให้ไปรับโทษกฎหมายทางบ้านทางเมืองก็ต่อไปเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนต่อไปนั่นนะ เหมือนกับจับอาชญากรข้ามชาตินี่ อยู่ในเมืองไทยจับได้นี่ เฮาบ่มี อำนาจไปตัดสินเขาจั่งซั้นจั่งซี้ ถ้าทางประเทศต้นเหตุต้นบ้านเขาขอตัวผู้ต้องหาไป เพราะว่าทำผิดในประเทศเขา ก็ต้องส่งตัวผู้ต้องหากลับบ้านไปจั่งซั้นนะ ทำนองนี้นะ อธิบายฟังง่ายๆ พระสงฆ์พระเณรเฮ็ดผิดวินัย ชำระเรื่องพระวินัยก่อนนะ ชำระเรื่องพระวินัยแล้ว ผิดกฎหมายอาญาแผ่นดินก็ออกมารับโทษ ตั้งกฎหมายอาญาแผ่นดินเป็นลำดับต่อไป ก็ว่ากันไปเป็นขั้นเป็นตอนเป็นจังหวะจะโคนกันไปจั่งซี้นะ มันก็สิเบิ่งเป็นตางามนะ พระสงฆ์เฮา ปานพระสงฆ์เฮามันเหตุเกิดอ่อนแอที่เราปกครองกันเองบ่ได้ พวกกูพวกมึงพวกท่านพวกเธอไปจั่งซี้ละบาดนี้ ปกครองกันเองบ่ได้ เมื่อปกครองกันเองบ่ได้ ญาติโยมผู้ก็มองเห็นพระเฮ็ดบ่ดีบ่งามบ่เหมาะบ่ควร เมาเหล้าเมายา มีสีกาคุกอยู่ในวัดในวา เงินทองจักไปไสมาไสบ่โปร่งใส บ่โปร่งใส แต่บ้านร้องเรียนก็ไปหาพระระดับชั้นผู้บังคับบัญชาผู้ปกครองก็เงียบเงียบ ร้องเรียนไปเท่าใดก็เงียบ เขาก็บ่มีหม่องเพิ่ง มันก็จึงถืกพวกองค์กรอิสระ ถูกตั้งกฎหมายบ้านเมืองเขาเข้าไปจัดการตัวบาดนั้นนะ สิไปโทษเขาก็บ่ได้เลย เพราะเฮาอ่อนแอกันเองนั่นนะ มันเป็นจั่งซั้น การทำผิดแบบนี้ สมัยก่อนนี่เขาให้เกียรติพระคือหยังตั๊ว บ่ว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมือง บ่ว่าชาวบ้าน ขึ้นรถก็บ่ได้เสียค่าโดยสาร กำลังขึ้นรถเข้าไป มีคนลุกให้นั่ง มีรถโดยสาร เขามีเบาะเฉพาะให้พระนั่งพุ้นน่ะ เดินทางไกลๆนั่นนะ เห็นบ่ สมัยก่อน สมัยที่หลวงพ่อบวชใหม่ๆ ปี พ.ศ. 37 38 ไปข้ามพรมแดนช่อง ผ่านด่านช่องเม็กนี่ ทหารตำรวจผู้เขามีหน้าที่ดูแลอยู่หั่น เขามาสิ ว่าแต่ว่าพระเขาก็รู้จัก เขาก็ว่า นิมนต์โลดครับ นิมนต์โลดครูบา นิมนต์โลดหลวงพ่อ เขาก็ไป ก็บ่ได้เบิ่งเอกสาร เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ กลับมาเขาก็บ่ได้ตรวจนั่นตรวจนี่ได้ อยู่ไปอยู่มาความประพฤติของพระอันติละบาด บ่เฮ็ดตามธรรมวินัย เที่ยไปซื้อสิ่งซื้อของไปโน่นนั่นนี่ ข้ามไปพุ้นก็ไปตอกสาโทไปซะ ข้ามไปพุ้นก็พากันไปสูบกัญชาอยู่เมือง สปป.ลาวพุ้นซะ ไปนั่งอยู่ด่านนั่น ถ่าญาติถ่าโยมอยู่หั่น เขาว่าวิทยุขึ้นมาเอิ้นเอาเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยลงไปรับเอาพระเมาเหล้ามาบ่ได้ <laughs> มันก็นี่แหละ ลำคุยมันก็ฆ่าลำไผ่ซะเอง คุยมันก็ฆ่าลำไผ่ซะเอง ความประพฤติอันบ่เหมาะบ่ควรของผู้บวชมาในพุทธศาสนานี่แหละ เฮ็ดให้เขา บ่ไว้ใจแล้วบาด โอ้ย สิข้ามไปเมืองลาวสมัยคุมื้อนี่ ต้องมีเอกสารยื่นเซ็นกันให้ถูกต้องตามขั้นตอนตามลำดับนะ สิกลับขึ้นมาจากฝั่งพุ้นข้ามแดนมา โอ้ย เขาให้เทยามตรวจเบิดเลย ค้นโตซอกพุ้นน่ะบาดนี้ นั่น ก็ความประพฤติของพระนี่ล่ะ เฮ็ดบ่ดีบ่งามเองนะ ถึงเวลามันสิชำระ แต่ว่าเฮาก็ต้องชำระด้วยธรรมวินัยนี่นะ เอาธรรมวินัยนี่ขึ้นมา ถ้ามีปัญหาจั่งซี้ มันบ่มีปัญหาที่กฎหมายหยังสิมาทำลายเฮาก็บ่ได้เด้ เพราะว่าเฮาอยู่ด้วยธรรมวินัย อยู่ด้วยธรรมวินัยมันถูกต้องกฎหมายอยู่แล้ว อย่างคำสอนของพระพุทธเจ้าเพิ่นว่า ไปอยู่เมืองใดท้องถิ่นใดก็เป็นไปตามตัวบทกฎหมายเขา ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า มันเป็นเพื่อการรักษามารยาทขนาดเลย อย่างเขขียวัตรเว้าเรื่องการขบฉัน เว้าเรื่องการเทศน์การแสดง เว้าเรื่องการเป็นอยู่ของพระเจ้าพระสงฆ์ มันบ่แม่นธรรมดาปานใดเด้ เพิ่นป้องกันไว้เบิดนะ อย่างสังฆาทิเสสนี่ หลายข้อเว้าไว้เรื่องเกี่ยวกับมาตุคามป้องกันไว้นะ พระที่ผิดเหล่านั้นก็ผิดสิกขาบทมวลนี่แหละ ไปจากอรรถจากธรรมมวลนี่แหละ บ่ธรรมนะ มันก็เลยเฮ็ดให้เขานี่ โอ้ย บาดนี้ โดยเฉพาะบ้านเฮาเมืองเฮาก็มองปลาตัวเดียวเน่าคับข้องอยู่แล้วนะ บ่ได้มองอย่างอื่นเด้ มองปลาตัวเดียวเน่าคับข้องบาด ถ้าผิดผู้หนึ่งก็คือจั่งผิดเบิด ถ้าชั่วผู้หนึ่งก็คือจั่งชั่วเบิด จั่งซั้นนะ คือปลาในข้อง ปลาเป็นกิโล ตัวเดียวมันตายเน่าอยู่หั่น โอ้ย พายกายผู้ใดก็ว่าปลาเน่าเบิดเต็มข้อง อีพายมาหยัง เขาก็ว่า ผู้ที่เขาไปฮู้ว่าปลามันตายตัวเดียวบ่ฮู้จักเลย นี่คือกัน เฮาก็มอง เพราะพระเฮ็ดผิดบ่กี่รูปนะ ก็มีแต่ผู้ใหญ่ๆ บาด สำคัญเด้บาด มีแต่ผู้ใหญ่ๆ มีแต่ผู้เป่งๆ ซะ มีแต่ผู้เป็นผู้บอกกล่าวสอนคนนะ คุกปกครองสงฆ์ในสังฆมณฑลมวลบ้านเฮาจั่งซี้ เป็นกลุ่มเป็นคณะผิดกันไป สิเอาอิหยังล่ะบ้านเฮานะ ก็ย้อนเฮาทำผิดนี่ล่ะ มันก็ลงโทษ เพิ่นจั่งว่า ยุคกุลียุค ยุคต่อไปนี่ เส้นเหล็กท่อลำตาลนี่ เหล็กตันพร้อมเลย เอาพาดไว้นี่ พระเฮ็ดผิดม่วนมื้อนี้ จับสึก จับสึก หรือว่าตายไปสิเอาลงนรกอะ เขาก็ย้าน คิดเห็นผ้าเหลือง ถอดผ้าเหลือง ถลกผ้าเหลืองออก พาดใส่เหล็กเส้นที่ลำบักใหญ่ใส่ลำตาลนี่ จนโก่งขึ้นบางทีละ สมัยคุมื้อนี่มันแม่นแล้วนะ ย้อนอิหยัง ย้อนเขาไปจมอยู่ในกามคุณ กินกามเกียรติม่วนมื้อนี้ล่ะ หนีกันบ่รอดบ่ไปบ่มานี่ล่ะนะ จั่งว่าก็เป็นห่วง เป็นห่วงหยัง เป็นห่วงในฐานะที่เฮาปกป้องพุทธศาสนา เฮาปกป้องแบบใด ปกป้องด้วยธรรมวินัย แล้วเฮาก็เป็นอยู่ด้วยธรรมวินัยนั่นนะ แต่เฮาบ่รู้จักเบื้องหลังชักใยอยู่ มันเป็นไปด้วยกลไกอีหยัง เฮาเห็นแต่ผลที่มันปรากฏขึ้นระหว่างพระเจ้าพระสงฆ์ที่ถูกกระทำอยู่ทุกมื้อนี้นะ เป็นผลกระทบไปเบิดทั่วหนละแห่ง <laughs> ก็คอยเบิ่งกันไป เว้าในฐานะพระรูปหนึ่งในพระพุทธศาสนา เว้าในฐานะพระรูปหนึ่งในเมืองไทยนี่ล่ะ เว้าส่ำเฮาสิเว้าได้นี่ล่ะ เอา